เป็นเพลงสุดท้ายของ episode ที่สามกับ episode พระราชนิพนธ์มิ่งฟ้าไทยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นก็คือเพลงพระราชนิพนธ์ชะตาชีวิตที่พวกเรารู้จักกันดีนะครับโดยเพลงพระราชนิพนธ์ชะตาชีวิตนั้นเป็นเพลงเดียวที่ทรงพระราชนิพนธ์ในแบบบลูส์แท้ๆนะครับโดยไม่มีสเกลอื่นปะปนเลยต่อมาเมื่อบรรเลงในวงบิ๊กแบนด์จึงเล่นให้เร็วแล้วก็กระชับขึ้นโดยบรรเลงเป็นบลูส์สวิงนะครับคือนำเอาจังหวะสวิงของแจ๊สมาผสมกับบลูส์เนื้อร้องของเพลงนี้ในภาษาไทยและภาษาอังกฤษต่างกันอย่างสิ้นเชิงในชั้นต้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญศิริทรงนิพนธ์เป็นภาษาอังกฤษขึ้นก่อนครับ
ค่ะ โดยใช้ชื่อว่า เอช เอ็ม Blue นะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจว่ามันหมายถึง His Majesty Blue นะคะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันหมายถึง Hungry Man's Blue นะคะเพราะว่าเหตุว่าในงานรื่นเริงที่ทรงเชิญข้าราชบริพารนักเรียนไทย
ครับ
แล้วก็ไป ร่วมงานเป็นการส่วนพระองค์นั้นนะคะ
ครับ
การบรรเลงเพลงนี้ได้บรรเลง เป็นระยะเวลานานจนถึงครึ่งคืน โดยที่ไม่ได้หยุด เพื่อเสวยพระกายหารเลยนะคะ ในขณะที่ผู้ได้รับเชิญทุกท่านเนี่ยได้รับประทานอย่างอิ่มหนำสำราญนะคะ เนื้อหาในภาษาอังกฤษนะคะ จึงแสดงถึงอารมณ์ขัน แล้วก็แฝงความสนุกสนานต่างกับท่วงทำนองของเพลงบลูนะคะ
ครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขอเชิญพบกับชะตาชีวิตหรือ เอช เอ็ม Blues ครับ
ค่ะ
นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย คิดคิดไม่วายกังวลให้หม่นหรือไทยมอง ขาดบนมิตรไร้คนสนิทคู่เคียงครองหลงไหลไม่ปองพันปราณี ขาดเรือแหล่งพักพำนักนอนขาดญาติพี่น้องและน้องพี่บาปกรรมคงมีจำทนระทม ท้องฟ้าสยาม ตะวันเรือน แสงลับนับวันจะเตือนให้ใจต้องคลื่นคม หากยังหลงฟ้าคงยิ่งมืดยิ่งตรอมตรอมชีวิตระทมพอรอมา จวบจันทร์แจ่มฟ้านภาพองฟอมองให้เดือนชวิญญาสักวันบุญมาชะตาคงดี คิดคิดไม่วายกังวลให้หม่นฤทัยมอง ขาดมวลมิตรไร้คนสนิทคู่เคียงครองลงไหลไม่ปองคนปราณี ขาดเรือแหล่งพักพนักนอนขาดญาติบิดาและน้องพี่บาปกรรมคงมีจำทนระทม ท้องฟ้าทะยานตะวันเลือน แสงลามนับวันจะเตือนให้ใจต้องคืนคม หากจะลงฟ้าคงยิ่งมืดยิ่งตรอมตรม ชีวิตระทมพอรอมา ที่วันฟ้าหน้าผาพองก็มองให้เดือนชุบิดยาสักวันบุญมาชะตาคงดี
โอ้โห คุณสุทัศน์
สมบูรณ์นะคะ
สมบูรณ์นะครับ
เป็นตัวแทน
ถ่ายทอด Chatacheewit ไว้อย่างครบถ้วนเลยนะครับ
ค่ะ
อาจจะมีตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะ ต้องให้อภัย
ครับ
ปกติมีคนดูอยู่หนึ่ง ตอนนี้คนดูเพียบเลยตื่นเต้นสักเล็กน้อย
<laughs> เกินเกินที่เราคาดไว้ใช่ไหมฮะอาจารย์ ครับ นั่นก็คือชะตาชีวิตนะครับ
ค่ะ
ก็ทางนักร้องวงสวนดอกนะครับ นี่คือหนึ่งในนักร้องวงสวนดอกเสียงเพราะนะฮะ
ค่ะใช่
ก็ทุกวันศุกร์ก็ไปพบกับคุณสุทัศน์สมบูรณ์ แล้วก็ทีมงานได้นะครับ
ได้ที่ ค่ะ
ที่หน้างานประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งอาคารเฉลิมพระบารมีนะครับ
ค่ะ ใช่ ในโครงการดนตรีจิตอาสาของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะ
ครับ โดยการดำริของท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ รองศาสตราจารย์แพทย์วัฒนานาวาเจริญนะครับ
ค่ะ